สบายดี นี่นึ่งมันสู่กินเด้อ มื้อนี้เด้อ <laughs> นึ่งมันด่าง นึ่งมันด่าง ซื้อมาแล้วลืมพี่น้องเอ้ย เอาไว้ในกล่องเตียง หากะเห็นเมื่อกี้นี่ เอาแล้วว่ะ ว่าสินึ่งมันกิน มื้อก่อนนั้นไอ้น้อยก็ปิ้ง ส่วนที่เหลือซื้อมัน 2 กิโลมื้อนั้นเด้ แม่หมอนลืม ก็เลยมานึ่งซะ <laughs> นี่แหละคนเฒ่าคนแก่เฮ็ดหยังก็ลืมเนาะ มันข่อยก็นึ่งสุกแล้วเด้อ นี่ ใจเหลือง มันไข่ จะแซ่บบ่ นึ่งสุกเรียบร้อย เดี๋ยวก็พากันกิน นี่ก็มาอุ่นข้าวเย็นบาดนี้ นางมนกับบ่าวเพชรไปตลาด แม่ก็เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดแหละเนาะ สิไปเน่งแต่ลูกก็บ่เป็นเนาะ อันนี้ก็ได้ แต่ว่าให้นางมนบ่าวเพชรไปเด้อ คำจะเป็นแม่นะ พอเฮ็ดได้ก็ได้ ส่ำนึ่งข้าว ส่ำล้างถ้วย ส่ำอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ ลูกเฮ็ดแม่เฮ็ด บางเทื่อลูกคา เฮาก็เฮ็ดว่าซั่นซะเนาะ อย่าว่าซั่นว่าซี่ซะ อันนี้ก็ได้ เวียกในเฮือนในซานเนาะ อย่าดราม่ากันเด้อ นี่หน่อไม้ เพิ่นมาก็ใส่นางมนแกงหน่อไม้นี่แหละ นี่ต้มจืดเรียบร้อยแล้ว เบิ่งลูกชายข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่นนะ คุมนำอันนี้แหละ ทำความสะอาด เผาอันนี้แหละนี่ เผาขี้ถ่านนี่แหละ คันแม่นตาเมฆมาก็หาระวังตัวนี้แหละ ย่านเพิ่นมาเหยียบหั้นนะ เพราะว่ามันบ่ได้มอดได้นี่ มันหม
มันมาแล่นแล้ว
มาเพิ่นแล่นเข้ามานั่งอยู่ได้ในนี่นะ มานั่งอยู่เลยได้ ตาเมฆนะ ต้องฮักษาแล้วคันเพิ่นมานี่ เพิ่นมักมาอยู่ในนี่ ตีนไปเหยียบหั่นละ โอ้ย โพงหมดแหละ ตายละ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาลูกข่อย คุมถ่านให้มันไหม้ไวๆ อีก 3 คืน 4 คืนก็ได้จกดอก เพราะว่าไม้มันแห้งแล้วนะ มันก็บ่เฮิงดอก มันเป็นไม้เปียก คราวเดียว
เดือนหนึ่งเผาต่อ
เดือนหนึ่งเผาเทื่อนึง เดือนหนึ่งเผาเทื่อนึง เฮาเผาพอได้แก้ไขซื่อๆ เนาะ นี่ก็ยังบ่มาเอาไปอยู่ กระสอบขี้เลื่อยนี่ก็ได้ ยังหกหน้าบ้านอยู่ อยากให้ออกไปเบิดแหละขี้เลื่อยนี่มันแปน ดอกนี่ก็งามงาม ทองอุไรนี่ หล่นหมดคราวเดียวบ่พออาทิตย์ แต่ก็เหลืองขึ้นมาอีก ไวๆ
สวัสดีจ้า
<laughs> สบายดี ลูกหลานเอ้ย เพื่อนมิตรสหาย พาหลานกินนั่น นึ่งมันไข่เด้อ ใจเหลือง มาแซ่บๆ กินนึ่งมันไข่ มา นะ จะแซ่บบ่ ฮะ
ใช้กระเทียมเจียวนะ
กระเทียมเจียวกันในถุงข้างบ่วงอะเด้ กระเตาะบ่วงอะเด้ ตู้ถ้วยนั่นแหละ นางมนต์เพิ่นเฮ็ดอันเฝอกิน มา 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 มาแซ่บๆ ใจเหลืองมันไข่อันนี้นะ โอ้ย ค่ำมาแล้วก็หนาวจ้อยๆ เลยเด้อ อากาศเย็นแล้ว อากาศเย็นจ้อยๆ หน้านี่หน้าหนาว น้องสาวควรหาคู่ครอง แต่งงานเถิดน้อง โอ้ย แม่หมอนก็ร้องบ่สุด ได้ช่ำนี้ ลืมละเพลงอันนี้ <laughs> กินบ่ อีหล่ากินบ่คำแพง เอ้า
โอ้ โอ้ จะขึ้นแฮงเลย ตก
โอ้ย บ่ได้อยากกิน เอาขวดนมมาไว้ ลูกสาวเทวดาข่อย แก้วตาดวงใจข่อยเด้อ เขาบ่ให้ไผเว้าให้เด้อ ลิงกังจังซั่นจังซี่
เพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่
แล้วบ่ไปเฮ็ดให้ไผ แล้วบ่ได้ฮู้จักหยังเด้อ ผู้เฒ่าสิตายเดี๋ยวไปเว้าใส่เด็กน้อย ลิงกอกลิงกัง แล้วก็ถืกตัวเอง เรื่องใดก็เว้า ไผสิเว้าครอบครัวข่อยน่ะ ลูกสาวลูกเขยข่อยน่ะ เขาบ่ให้เว้า ข่อยแพง ลูกเขยก็คือลูกชายข่อย ข่อยสิบอกแนวนั้นซะเด้อ แม่นแล้ว บ่แม่นลูกเขยซุมเจ้า ซุมเจ้าก็บ่แพง อันลูกเขยข่อย นี่อยู่ในครอบครัวข่อย ข่อยแพงได๋ ข่อยฮักได๋ คนอื่นคันข่อย
เจ้าก็เป็นนางสมอยู่ใส่
คันข่อยเจ็บเป็นนี่กะ
กินบ่เพอนี่ให้เรามากิน ขอเชียดเพอสุกิน
ลูกเขยคนอื่นบ่ได้มาเบิ่งข่อยเด้อ
เขาสิไปบอกเราเอง
เลย
เจ้ายังไปบอกโลด
บ่มี ไปซื้อขนมเลยเด้
3,000 กีบได้
เออ ไปซื้อขนมมาแล้ว
แม่ แม่ อยากไปนำได้ฮะ
เอา เอา เอา
ไปจ้ะ
เอาไปนำโลด ย่างไปโลด
แม่เนี่ย
ยังไงอุ้ม ไผสิทำอุ้ม เออ
โอ้ย
มานี่ มานี่
เนาะ
ให้อุ้ม
มึงเอาไปเปรียบราวเดียวเลยค่ะก็ได้เนาะ
เดี๋ยวให้อุ้ม นะให้อุ้มไปบ่ยังย่างเด้บ่ใส่เกิบแต่เบิ่งกว่าหั่นอ้าวอุ้ม
คุณประจักษ์ว่าเขาลำบากกันได้มันเป็นนายกูเป็นนาย
บ่ให้แม่ไป
อ๋อก็แม่ไปนี่แม่ไปเรียกยาย
บ่ให้แม่ไป
กูเป็นนายคุณประจักษ์ว่าเขา คือกูกันไร
ถ้าข่อยไปก็คือเก่าแหละ
พยาเลยจังไปแล้วจะให้เขาฮ้องไปบอกก็ได้
บ่ให้ค่อยไป
บ่ให้ไปบ่ให้แม่ไป
เอาไปยัง
ไปนำกับบ่ไป
ไปแล้ว ไปน้ำเลยแม่ นั่งไปเลย
หวานหวานมันนี่แซ่บ
ไปนั่งไปแม่
คือนั่นเด้อลูกหลานเอ้ยคือนั่นแหละ
เอาแล้ว ว่าหนุกคอร้องมันอ่ะ หนุกคอร้อง
ไปบ่มักกะ ก็แล้วไปเนาะบ่แม่นลูกเขยเจ้าแล้วก็แม่นลูกสาวเจ้าเนาะเจ้าก็บ่ฮักแล้วเนาะ ข่อยผัดลูกข่อย
หนุกคอร้อง
ลูกเขยข่อยข่อยก็แพงว่าซั่นซะ ที่ชั่วที่ดีก็ลูกข่อยเขาบ่อยากให้ไผเว้า
บ่ได้ไปดอกหอมไป
บ่มักก็อย่าว่ากัน
อัดแม่ประตูอัด
บ่มักก็อยู่ในใจซะ
ปิดตู้
สั่งก็อยู่ในใจซะเนาะ ว่าซั่นซะ
หัวลมออก
แม่นเว้าได้แม่หมอนะคันไผเว้าให้ลูกแม่หมอน่ะตำใจตึกเลยนะอึ้มเลยนะ
อ้
ให้เว้าลูกเขยลูกหยัง
นี่งาม
บ่ให้เว้า
เรื่องอำลำนี่นะเหมือนอยู่เกาหลีเลย
ลูกเขยก็คือลูกชายข่อย
มึงรับ
ดอกงาม
ข่อยแพงข่อยฮักคือถ้าเพชรเนี่ยข่อยก็ฮักสิเฮ็ดแนวใดลูกเขยข่อยเนาะ เรา เขาก็เอากันมา10 กว่าปีแล้วก็อยู่นำกันผัวเมียผัวเดียวเมียเดียว บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มมีผัวก็มีเมียมีเมียก็มีผัวเคียงคู่กันไปผัวเมียเขานะ เขาบ่เคยห่างเหล้ายาปลาแป้งแล้วก็บ่ได้กินเหล้าบ่กินยาบ่สูบตะเพชรก็ได้
ชีวิตบ่ไปเนาะแก่เฒ่าเนาะ
เฮ็ดจังได๋ซะเออ
พวกนี้
ไม้ยอดทองกระบองยอดเพชรว่าซั่นซะ ลูกข่อยนะ นางมนต์ขาดเพชรก็บ่ได้เพชรขาดนางมนต์ก็บ่ได้ ขาด
พี่เธอไปกุดปู
ก็บ่ได้
พี่เธอเป็นยาย
เขาอยู่นำกัน ที่มันอยู่นี่อยู่ไทยน่ะอดอยู่นั่นมาหน้าซื่อๆได้มันหน้าเขาโรงเรียนซื่อๆได้ ให้มาหน้าใหญ่แล้วเนาะเออมีหน้าที่การงานเฮ็ดแล้ว ปล่อยว่างได้แล้วนะ นางมนต์ก็อาจจะบ่ได้อยู่ไทยดอกก็คือมาอยู่ลาวเนาะ อันที่อยู่นี่คืออยู่เลี้ยงลูก กับผัวว่าซั่นซะ อยู่เบิ่งลูกนำกัน เขาจะเอามาหน้าปะกับเฒ่าเพชรมาเฮียนอยู่พี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่เป็นเนาะมันห่วงความห่วงให้เข้าใจว่าความห่วงเนาะ ให้ผัวอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้ห่วง อยู่นำกันมาหลายปีเด้จ้ะ ความดีก็มีผัวเมียกัน ความฮ้ายก็มี คนเฮาก็มีฮ้ายมีดี ว่าซั่นซะ ฮ้ายไปแล้วก็แล้ว มันก็ดีกันผัวเมียแบบนั้นผัวเมียไผบ่มีผัวเมียไผดอกบ่ฮ้ายกันน่ะ ต้องมี ทะเลาะกันน่ะ คือว่าลิ้นนี่ในปากนี่ก็ยังกัดว่าซั่นซะลิ้นตัวเองแท้ๆก็ยังกัดนั่นน่ะ ก็ยังพลาดว่าซั่นซะ ให้เข้าใจแนวนั้นเด้อ ขอโทษขออนุญาตหลายๆเลยจะสิเว้าลูกสาวลูกเขยข่อยแนวนั้นแนวนี้ ข่อยแพงเขาบ่อยากให้เว้า เขาอยากนุ่งหยังก็อย่าเรื่องของเขาเขาอยากแต่งตัวไปได้ก็อย่าเรื่องของเขา
เอาเราไปว่าแล้วไม่การท่วงแล้ว
ว่าซั่นซะเนาะ
มีการตำหนิกันแน่
มันสบายใจเนาะคนเฮานะเอาที่สบายใจไผมันแม่นบ่
คนมาเบิ่ง
เจ้ามักนุ่งแบบนี้เขาก็มักนุ่งแบบนั้น หนนะเรื่องมันหนนะ มันบ่คือกันในการนุ่งเสื้อผ้านะ ว่าซั่นซะ
มันต้องเป็นการแบบคนนั้นแบบคนนี้
สิให้คือตัวเองน่ะมันบ่คือ ตัวเองมักไปได้เดียวให้เขามักนำนั่น
แบบรวยรู้เลย
มันบ่คือเนาะอันนี้นะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
คนเบิ่งแล้ว มันเลยเด้ผมไม่การเทียงอะไรนี่
บ่อยากให้เว้าเนาะ คันเว้าน่ะแม่มอนนี่น้ำตาตกในคันเว้าใส่ลูกแม่มอนนะเว้าใส่นางมนต์เว้าใส่บ่ผิดนะอึ้งโลดได้แม่มอนอึ้ม ว่าซั่นซะ บ่อยากให้เว้า ซี้นตอนน้าปลาตอนใหญ่ก็ลูกเฮาซื้อมาให้กินสัวดีส่ำใดก็ได้เฮาบ่ได้กินนำลูกผู้อื่นว่าซั่นซะ เฮาบ่ได้กินนำเฮือนคนอื่น ลูกได้เงินก็ยื่นให้แม่บ่ได้ไปยื่นให้ไผ บ่ได้ยื่นให้บ้านให้เมือง ลูกบ้านลูกเมืองเขาได้หยังมาเขาก็ให้พ่อให้แม่เขาเนาะ บ่ได้ให้เฮาให้คิดว่านั่นซะ เขาซื้อปลาในตลาดก็ได้ให้ไผมาให้แม่กิน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้แม่กิน ว่าซั่นซะ โทรศัพท์ข่อยคือเป็นเส้นนั่นนี่วะ เป็นหยังคือเป็นเส้นเป็นรูปตากะโลนั่นนี่
จะถ่ายแล้วจะเบิ่งมันก็บ่เป็นอันนี้บ่
บ่มันบ่เป็นแนวนี้ หาก็เห็นเป็นมื้อนี้เด้อนี่ เว้าในนั้นเนาะ
หากาแฟ
ให้เข้าใจเด้อให้เข้าใจหัวอกผู้เป็นแม่
หากาแฟนาที
ว่าซั่นซะ
2,000 เลยฮะ
พูดเก่าเป็น
3,000
นะให้พวกกะห้ากะแปดได้ให้ เขาหอมไปให้เจ้ากะห้าแล้วเขาก็ให้อีกสาม
เอา 2,000
3,000แล้วก็ให้เจ้าว่าขอ 3,000 ขอให้แล้วเด้ เจ้าเฮ็ดเหียเองเจ้าเนี่ย แม่หมอน่ะน้อยใจนะ คันได้ยินคอมเมนต์มาเว้าแนวบ่คักบ่แน่ใส่ลูกใส่เต้าหั้นนะ คือว่าลูกผู้ข้าก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเนาะ เขาก็อยู่เมาะๆแมะๆ กินข้าวกับลูกกับผัว มาหาแม่ก็กินนำแม่ เฮือนแม่ มาหาแม่สิไปหาไผก็เฮือนแม่อยู่นี่ มีหยังก็ซื้อสู่กันกิน ก็ไปเฮือนน้อง คือนางอ้นก็เฮือนน้อง บ่แม่นเฮือนผู้อื่น เฮือนไทกลางบ้านไผสิไปเนาะ ขนาดอ้นน้อยนะ น้องลูกพี่ลูกน้อง นางมนต์เราก็ยังบ่ได้ไปเฮือนอ้นน้อยนะ ก็ไปแต่เฮือนน้องตัวเอง ว่าซั่นซะ ให้เข้าใจแน่ คันเห็นเขาไปแล้วว่าเขาไปกินนั่นกินนี่ กินแล้วก็บ่ล้างนี่ปะ จักสิไปเว้าหยังเนี่ยน่ะ มันบ่ได้มีแต่นางมนต์อยู่ในหั้น หลายคนหมู่คู่เขาไปกินอยู่ในหั้น จอกเหล้าจอกเบียร์ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตำนั่นตำนี่กินเนาะ สิให้นางมนต์อยู่ล้างกับผัวละบ่ มันก็บ่แม่น คันมีแต่นางมนต์กับบ่าวเพชรไปหั้นกินแล้ว ลาวก็ต้องล้าง ลาวบ่ปะไว้ดอก อันนี้มีแต่คนกิน สิไปให้นางมนต์กับบ่าวเพชรอยู่ล้างบ่ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ กินหยังลาวก็ซื้อ อยู่หั่นน่ะ ลาวไปกินละลา
แม่นางหอมไป
ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ประเทศแล้วเรากินนี่
นะ คลิปนี้ก็มีเว้าไปแน่เนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ โอเค บาย กดละ กดเก่าหั่นแหละ